สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้พี่เสือที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำบางแสนครับ
ใช่ไหมวันนี้พี่เสือนะครับพาเพื่อนๆมาดูที่พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ทางทะเลบางแสนนะครับ ทุกคนนี่ด้านหลังเป็นน้ำพุโอ้โหอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพี่เสือจะพา เพื่อนๆเข้าไปดูข้างในนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เอาก่อนเลยอย่าลืมเลยนะครับลูก
คนท้ายก็ดีแล้วไม่ชอบเสือเข้าป่าเลยนะครับ
โอเค อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้พี่เสือด้วยนะครับ ทุกคนโอเคครับทางเข้าเป็นยังไงเจออะไรก่อนเลย กระดูกปลาวาฬใช่ไหมพี่เสือไปพาเพื่อนไปดูกระดูกปลาวาฬกันครับไป พี่เสือกระดูกปลาวาฬจริงหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหทุกคนมาดูได้เลยนะนี่กระดูกปลาวาฬของยักษ์เลยนะฮะ นี่โอเคครับเดี๋ยวพี่เสือพาเข้าไปข้างในกันนะครับ ทุกคนไปกันเถอะ อ้าวพี่เสือ
ใช่ไหมไม่เอา
เรากำลังจะมาจ่ายเงินนะครับ ตอนนี้ ปลาอะไรเนี่ย
ปลาเล็ก
โอ้ยังไม่ทันเข้าไปไหนเลยก็เจอปลาซะแล้ว
จะกุ้งด้วย
โอเคโอเคค่าเข้านะครับ ผู้ใหญ่นะครับ80 บาทนะครับ เด็ก40 บาทนะตอนนี้พี่เสือกำลังจะมาซื้อตั๋วแล้วนะทุกคนนี่ สะดวกสะดวกสะดวกนะครับ โอเค เอ้าพี่เสือเข้ามา
อุ้ยน้อง
ข้างในนะครับ นี่ก็จะเจอ อันนี้น่าจะเป็นน้ำเค็ม
ปลาฉลาม
มีปลาฉลามเหรอไหนปลาฉลามอุ้ย
ปลาฉลาม
ฉลามอะไรอะฉลามกบ นี่ฉลามกบฉลามจริงด้วย
มันเหมือน เนี่ย
โอ้ นี่ไม่ได้มีตัวเดียวนะทุกคนเยอะนะ โอ้โห โอเค
น้ำตกด้วย
มีฉลามกบแล้วมีปลาอะไรเนี่ย
เหมือนมันเห็นที่คนป่าเลยอ่ะ
ปลาที่ลอยอยู่นี่ชื่ออะไรครับ โอ้นี่มีปลา อ๋อปลาเสือพ่นน้ำเอ้า ไปพี่เสือจัดการ ปลาเสือพ่นน้ำซะด้วย
เวลามันจะพ่นน้ำใส่
โอเคนี่นะครับเป็นการจัดแสดงนะเราก็มองข้างบนได้นะนี่ โอ้มีปลาหลายสายพันธุ์ นะครับ อ๋อเป็นระบบนิเวศน้ำขึ้นน้ำลงนี่พี่เสือพร้อมยัง
เสื้อเหมือนเปลี่ยนสี
ไป มีอะไรอีกเหรอ มีอะไรนี่นะครับเขาก็จะจัดแสดงให้เป็นตู้นะแล้วเขาก็จะมีชื่อบอกถูกไหมครับพี่เสือ
เฮ้ยสแกน QR
นี่อย่างตู้นี้นะตู้นี้เนี่ย โอ้โหมีปลาอะไรเนี่ยปลาอมไข่จุดแดงปลากระลังเห็ดมีปลามุกปลาดิบปลานกขุนทองลายตารางเนี่ยโอ้โหทุกคนก็มาดูนะ พี่เสือเข้ามาสู่โลกแมงกะพรุนนะครับอันนี้มันแมงกะพรุนอะไรอะ แมงกะพรุนถ้วยเหรอ โอ้ทุกคนดูดิ มันน่ารักมากเลยอะแมงกะพรุนพี่เสือดูดิ พี่เสือลักษณะมันเป็นยังไงลองเล่าสิ
มาอ้วนว่ามีเหมือนเห็ด
ใช่ไหมตัวมันอ้วนๆใช่ไหมแล้วมันก็มีสายใช่ไหมลูก มีหนวดใช่เขาเรียกมีหนวด
เขามีแมงกะพรุนสีด้วยนะหลัก
ไหนมันมีสีอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน โอ้นี่แมงกะพรุนพระจันทร์นะครับทุกคนพี่เสือมันเป็นยังไงแมงกะพรุนพระจันทร์
ไม่สีอ่ะ
นี่ โอ้อันนี้เขาทำสีให้มันเปลี่ยนไปตามลักษณะนะครับ แมงกะพรุนพระจันทร์เนี่ยลักษณะของเขาเนี่ยโอ้โห
คล้ายๆพระจันทร์
เนาะเหมือนพระจันทร์เนาะ โอเคโอเคไปเดี๋ยวพี่เสือพาไปต่อนะครับทุกคนครับไปกัน
มีอะไรเล็กๆด้วยอ่ะลูกเขาเหรอ
พี่เสือมีตู้นี้ด้วยนะ ตู้นี้มีอะไรบ้าง
สมอง
เฮ้ยมีสมองมีแมงกะเอ้ยอะไรนะปะการังสมองนะมีปลานะนี่ปลาตัวแบนๆนะ
ตัวอ้วนตัวใหญ่ๆ
โอ้โห ปลาอะไรเนี่ยปลาอ้วนเปล่าหน้าตาอ้วนมาก
ปลาวา
เฮ้ยอันนี้มันดิ่งอันนี้ดำดิ่งอันนี้ดำดิ่ง <laughs> พี่เสือเห็นปลาอะไรบ้าง
วัว
เราไม่รู้ว่าเป็นปลาชื่ออะไรเนาะโอเคแต่ตู้นี้มาปลาเยอะนะครับแต่ชื่อปลาอยู่ข้างบนนะนี่ โอเคโอเคไปเดี๋ยวเราเดินไปกันครับทางเดินก็จะมืดๆนะฮะ แล้วเราก็มีนี่ลายแมงกะพรุนให้ดูด้วยนะ โอ้ พี่เสือไปยืนตรงกลางดิอยู่ท่ามกลางปลาเลยนะเนี่ย <laughs> เป็นยังไงมีปลาอะไรบ้าง มีปลาอะไรบ้าง
จับปลาอยู่
จับปลาจับปลาโอเคครับไปเดินต่อเดินต่อ นะครับในห้องนี้ก็เป็นปลาใต้น้ำท้องทะเลเนาะเราไม่ค่อยเห็นหรอกธรรมดา นี่เฮ้ยเหยียบแมงกะพรุนนะอย่าเหยียบแมงกะพรุนนะ
เหยียบปลา
เฮ้ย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  <laughs> อันนี้เหมือนอะไรคล้ายๆเป็นเรือรบนะแล้วก็มีเนี่ย ปะการังที่มันซ่อนอยู่ตรงนี้นะทุกคน นะปลาก็จะลอยอยู่บนนี้นี่นี่หูปลาเลยเนี่ย
เขาเก็บปลาตุ่ม้ตุ่มมาเต็ม
โอ ปลาเอ้ยอันนี้ปะการังลูกตุ่มๆเนี่ย
อุ้ย
อุ้ยปลาวาฬ โอ้นี่เขาทำดีนะฮะเขาเป็นแสงส่องมาจากข้างบนนะ ให้เราเห็นเป็นรูปต่างๆเนาะ นี่เป็นเต่าทะเล นี่
ห้ามเหยียบนะไม่งั้นมันตาย
<laughs> อย่าไปเหยียบเขานะ
เขาบอกว่าจับได้ด้วยนะ
โอเค
จับได้ด้วยไหม
อะไรหรอ อันนี้มันอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นไข่ฉลาม
ไข่
ไข่ปลาฉลาม
ปลาฉลามไหนฮะ
อันดำๆเนี่ยปะ
อ๋อดำๆเนี่ยหรอ นี่ครับทุกคนนี่ เขาว่าเป็นไข่ปลาฉลามนะ พี่เสือจะสัมผัสไข่ปลาฉลามเหรอแล้วมันจะ อะไรนะมันจะ
จับได้ไหมจับสิ
ไปดิลองสัมผัสดูสิเอา
ดวงผมล้างมือแล้ว
อ๋อรบกวนล้างมือไปลองล้างมือก่อนนะครับทุกคนครับไปพี่เสือไปล้างมือจับไข่ปลาฉลามดีกว่าไป
อะไรคะไข่
พี่เสือกำลังจะจับไข่ปลาฉลามนี่อยู่นี่
มันมีอะไรบ้าง
ถามพี่เขาอันนี้เหรอครับพี่ ลองสัมผัสดู
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ไม่ได้
บรรยายด้วยลักษณะเป็นยังไง
จับไม่ได้
ฮะถึงไหม
ไม่ถึง
มันไม่ถึงเหรอ ลักษณะเป็นยังไงครับ
เหมือนเฉียงๆเหมือนมันเหมือนก้อนถั่ว
มันเหมือนก้อนขวด <laughs> มันแข็งไหม
ถูก อยากจับปลา
ฮะแล้วไอหอยอันนี้ก็หอยหลายอย่างนะนี่พี่เสืออยู่ตรงนี้ก็มี
จับหอยได้ไหมครับ
<laughs> ขอจับหอยด้วย ขอสัมภาษณ์นี่ใกล้ๆนี่ก็มี น่าจะได้นะอันนี้น่าจะจับได้นะ ใช่ไหมมันลักษณะเป็นยังไงครับ
เหมือนก้อนถั่วพิสตาชิโอ
มันก้อนกรวดใช่ไหมลักษณะยาวๆดำๆนะ ดูแข็งๆส่วนอันนี้จะเป็นปะการังต่างๆเนาะ โหทุกคนเนี่ยไข่ปลาฉลามนะถ้าไม่งั้นเราไม่เคยเห็นนะเนี่ย โอเคฮะโอเคฮะสัมผัสได้นะที่นี่แต่ว่าต้องล้างมือถูกไหมครับโอเคครับไปล้างมือกันต่อ
เพราะว่าป้องกันสัตว์ทะเลตาย
จากบ่อสัมผัสสัตว์ทะเลนะครับนี่ เราก็จะมีพิพิธภัณฑ์สัตว์เลี้ยงน้ำเค็ม
พี่จะเห็นตัวอะไรไหม
ไม่เห็น
ในนี้มีอะไรเนี่ย นี่มันปูเสฉวนหรือเปล่า
ผู้เสียหัวหรือเปล่า
ฮะพี่เสือเห็นอะไรไหมนะข้างบนนั้นนะ
เห็นดิ
มีตัวอะไร
ไม่รู้ไม่เห็น
คล้ายๆปูนะ
ปูเสฉวน
แต่เราไม่รู้ว่าปูอะไรเป็นปูเสฉวนหรือเปล่านะครับนี่ก็จะมีแบบนี้นะให้เราดูเป็นหลุมเป็นหลุมนี่ งั้นเดี๋ยวพี่เสือพาไปดูเอาไปดูกุ้งบ้าง กุ้งอะไรเนี่ยนี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ตรงนี้
กุ้งแคะเหมือนของ
สวยกับกุ้งแม่อีกอะพี่
โหนี่กุ้งแบบ สวยกว่ากุ้งแคะแม่เมียววะเนี่ย โอเคไปต่อกัน
เฮ้ยมี
สวัสดีกุ้ง อ้าวอุโมงค์ปลายักษ์อ่ะแสดงว่าปลาต้องตัวใหญ่มากๆแน่เลยอ่ะ เฮ้ยนี่มันปลาอะไรอ่ะ โอ้โห ทุกคนนี่มันปลาอะไรพี่เสือปลาอะไรลูก
ปลายักษ์
โอ้ตัวมันใหญ่มากเลยทุกคน ดูดิ โอ้ นี่ฉลามฉลาม
ฉลามตะเลตะล่า
แล้วก็มีปลา ขาววิ่งโฉบหน้าเราไปโอ้โห ปลาอะไรโฉบหน้าเราไปเลยอ่ะ เป็นไงพี่เสือ
มีตรงที่นักประดาน้ำจะลงมาด้วยนะ
เอาเหรอใช่เหรอโอเคโอเคไป ถอยออกมาถอยออกมาโอ้โหปลายักษ์ทั้งนั้นเลยทุกคน แวะผ่านมาดูได้นะครับที่อุโมงค์ปลา พี่เสือนี่คืออะไร
ฉลาม
ฉลามวาฬพี่เสือดูตัวเขาใหญ่แค่ไหน โอ้โห พี่เสือไปยืนเทียบสิ ตัวกระจิตเดียวเองอ่ะพี่เสือโอ้โหทุกคน พี่เสือเนี่ยตัวน้อยไปเลยนะครับทุกคนนี่เจอฉลามวาฬเนี่ยไปดูหน้าเขาดีๆชัดๆสิลูก โอ้โห สวัสดีคุณฉลามวาฬเป็นยังไงบ้างอ๋อมีประวัติให้ด้วยนะนี่ไง
มาดูประวัติ
มีประวัติมีทีวีเป็นประวัติให้เราดูด้วยนะครับปลาฉลามต่างๆนะ เนี่ย โอ้ ชอบเลยสิชอบเลยสิ <laughs> ตัวอะไรบ้าง
เฮ้ยมีปลานี้ด้วย โมเดล
โมเดลปลามาให้เราดูครับลูก เอาไป ทุกคนเดี๋ยวเราพาไปดูอย่างอื่นกันต่อนะครับ ตอนนี้พี่เสืออยู่ที่ศูนย์เรียนรู้โลกใต้ทะเลใช่ไหมครับ มาดูสิ
อันนี้คือในป่านะเราอยู่ในป่า
โอ้ตอนนี้เหมือนกับเราอยู่ในป่า
เฮ้ยมีลิงด้วย
โกงกลางไง สวัสดีคุณลิง คุณลิงสวัสดี
เฮ้ยมีปลาดาวด้วยนะ
ไหนโอ้มีปลาดาวมีอะไรอยู่ตรงนี้ด้วยนะทุกคนนี่
มีลิงด้วย
สวัสดีนี่ลิงมาคุม
มีปลากระเบนด้วย
ไหนดูสินี่ในน้ำนี่มีอะไร ในน้ำนี่มีของแท้นะลูกนี่ มีตัวอะไรบ้างนะ
ไม่เอาไหม
มีตัวอะไรบ้างนะ ปลากระเบนแน่นอนเลยหนึ่งตัวนี่พ่อเห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วมาแล้ว
โอ้โห มีอะไรอีกมีอะไรอีกมีหอยนู่นน่ะมีหอย พี่เสือเห็นปูเสฉวนไหม
เห็น
นี่ปูเสฉวน ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นนี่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  ตรงข้างปลากระเบนอ่ะเขาเดินอยู่นะ
ไหนอะ
แล้วก็มีปลาดาว
ปลาดาวอยู่
เกาะอยู่ข้างนี่เลยเราหาปลิงทะเลกันสิทุกคน ปลิงทะเลอยู่ที่ไหน
มีทะเลเป็นดำๆดึงๆเหมือนเจลลี่ไง
นี่นี่นี่มานี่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  พ่อว่าปลิงเธอเฮ้ยโอ้ยนี่ไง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  ใช่ไหม โหลักษณะเป็นไงปลิงทะเลครับ
เขาติดปลาดาว
ไหนปลิงทะเลบรรยายสิลักษณะเป็นไง
ดูนู่น
โอ้โหเพียบเลยอ่ะทุกคนนู่นอ่ะไอ้ตะกร้าแล้วนี่ก็ปลาดาวนะทุกคน ว้ายจะได้เห็นใกล้ขนาดนี้ไม่น่ามีแล้วนะโอ้น่าสนใจน่าสนใจนะครับนี่ปลิงทะเลก็เกาะอยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งด้วยนะครับ
ไหนอะ
นี่ แต่ตัวนี้มันใกล้มากเลยพี่เสือ นี่ปลิงทะเลโห ไปกันเถอะไป มีห้องที่เป็นปะการังน้ำตื้นด้วยพี่เสือ ปะการังน้ำตื้นเหมือนเขากวางเนาะส่วนใหญ่เป็นเขากวางเนาะ โอ้สวยงามมากเลยนะครับทุกคนมีปลาหลายสายพันธุ์อยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมพี่เสือ
ไปดูอย่างอื่นกัน
สวยสวยสวยไปงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปที่ทางหลังเลื่อนกันดีกว่าครับ พี่เสือทำไมมันถึง แสงสวยขนาดนี้อะลูก โหนี่
ไม่รู้มีปลา
ศูนย์เรียนรู้โลกใต้ทะเลนะครับนี่มันมีแสงนี้ด้วยเฮ้ยมีปลาหมึกอยู่ข้างบนเนี่ยทุกคน
เฮ้ยปลาหมึกด้วย
ทุกคนจะเห็นปลาหมึกไหมเนี่ยโอเคเห็นอยู่นะนี่มีหนวดปลาหมึก โอเค โอ้โห แล้วก็มีปลาฉลามโผล่ขึ้นมา ว้าว พี่เสือ <laughs> ระวังนะมันงับมือสวยมากเลยนะทุกคนดูดิ เนี่ยเขาจัดแสงมาให้เราได้ดูว่าโลกใต้ท้องทะเลเป็นยังไงอ่ะพี่เสือมาดูนี่ พี่เสือว่าในนี้สวยไหม โอ้โห
ไปตารางเลื่อนกันไหม
ใช่นู่นรางเลื่อนอยู่ตรงนู้นครับไปเราไปกันเถอะ ทุกคนโอ้โหปลาเยอะมากเลยตรงนี้ นี่นะครับเรากำลังจะลงไปทางเลื่อนตรงนี้นะทุกคนไปพี่เสือนำไปกันเลย
ฉลาม เฮ้ย
อะไรนะครับ
ตอนนี้เราจะต้องขายจาก แต่ปลาตัวใหญ่ๆ
ใช่ใช่ใช่เราจะเห็นปลาตัวใหญ่ๆแล้วคราวนี้ ตอนนี้นะครับเรากำลังจะเข้าไปในอุโมงค์นะครับทุกคนอย่างนี้นะ ไปพี่เสือดู เดี๋ยวพี่เสือจะบรรยายให้เพื่อนๆฟังนะครับว่า พี่เสือเห็นอะไรบ้างนะครับ นี่ โอ้โหใสปิ๊งเลยนะทุกคน ปลามันอยู่ตรงนี้นี่เอง
ไม่รวมการจ่ายอีเวนต์นะ
โอ้โห
ว้าวปลาเต็มเลย
เฮ้ยปลาเต็มเลยปลาเต็มเลยนี่ปลาอะไรเนี่ยปลาแปลกมากเลยตัวนี้ เฮ้ย โห มันมีความแปลกปลานกแก้วเปล่า ฮะ โหพี่เสือเห็นอะไรบ้างเห็นอะไรบ้าง เอาไปเดินไปอู้ นี่พี่เสือ โห เราเห็นพุงปลาแล้ว ใช่ไหม ใช่พุงปลาไหม เออ มีอะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไรอีก นู่นไงล่ะทุกคนโอ้โห ปลามีทั้งเล็กทั้งใหญ่นะครับนี่ แต่ส่วนใหญ่ปลาในท้องทะเลนะจะตัวใหญ่มากนะครับทุกคนนี่พี่เสือดูนี่ ยักษ์มากเลยนี่ให้เทียบกับตัวพี่เสือ พี่เสือฉลามฉลาม โอ้ย
ฉลามเสือดาว
ฉลามเสือดาวปะโอเคเยี่ยมนี่อะไรเนี่ย
และเสือดาว ฉลาม
กระเบนกระเบนข้างบน มีกระเบนด้วยนะครับ แล้วก็มีปลาว่ายอยู่มีเต็มเลยนะ โอ้โหเหมือนเราอยู่ใต้ทะเลไหมนี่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  โอเคไปเราออกจากอุโมงค์แล้วพี่เสือไปไหนกันต่อดี พี่เสือรออะไรลูก
พอให้อาหารปลา
รออะไรครับ ให้อาหารปลาปากบ่อเหรอนะครับต้องใช้หางตั๋วมาแลกนะทุกคน เอาละครับตอนนี้พี่เสือมาถึงแล้วนี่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 บรรยากาศเป็นอย่างนี้นะทุกคนนะ อย่างนี้นะครับโอ้โห มีปลา ให้เราดูด้วยนี่เลย นี่ เราต้องมาแลกอาหารปลานะ ทั้งหมดคนละ3นะครับทุกคนได้เวลาหยิบแล้ว3ถังมีถุงมือให้ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวนะ มามี2ละต่อไป3โอเค
เดี๋ยวพี่เสือต้องใช้หนังยาง
ต้องใช้หนังยางด้วยนะครับมีหนังยางมาให้เราด้วยนะทุกคน
เพราะว่าอะไร ทำไมอ่ะทำไมต้องใช้อ่ะ
โอ้โหมาเลย มาโอเคไปเตรียมตัวก่อนนะใส่ถุงมือก่อนนะทุกคน พี่เสือไหนพ่อขอดูหน่อยดิ ไหนดูมือดิไอ้ยาสองมือสองข้างเลยนะเนี่ยโอเคไปไปลุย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 กันเถอะ ไปทางนี้ดีกว่า นี่ นี่เลยพื้นที่ของพี่เสือ สวัสดีปลาทั้งหลาย
ให้ยังไงนะพี่โหให้ยังไงนะ
<laughs> พี่เสือหยิบที่หางนะ
แล้วหยอดลงไปเลย
เขาหยิบที่หางหย่อนลงไปเลย เร็วไหมเฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
มาแล้วเอาพี่เสือหย่อนเดี๋ยวพ่อจะไอ้นี่ให้
ไว ไม่ต้องย้อน
วุบ วับโอ้โห
คนข้างล่างก็จะ
ฮึบ
มีตัวมั้ย
โอ้โห
ฉลาม
เฮ้ยมีฉลามด้วยเหรอ
ไม่ต้องให้ก็ได้มั้งหนูให้คนเดียว
ให้คนเดียวโอเคโอเค
ให้คนเดียวให้คนเดียวให้คนเดียวไปเลย
ให้เลยเพราะมันมีหลายถัง
เอาปุ้งเลย หย่อนหย่อนหย่อนหน่อย เอ้าพี่เสือต้องเรียกเขาด้วยนะ เรียกปลาเขาด้วยนะ
คุณปาคะ
คุณปลาครับมากินเร็วบอกงี้เร็ว
คุณปลาก็มากิน
ใช่ใช่ โอ้โห สุดยอดมากเลยอ่ะดูดิทุกคน
เอาถังเว้งก่อนดิ
เฮ้ยเดี๋ยวหนูเอาถัง
งำ อายอน จุ้ง มีไหมมีไหมมีไหมงำโอ้โห
แม่ไม่ต้องให้ก็ได้
มีการขัดขืนนะขัดขืนแม่ไม่ยอมไม่ต้องให้นะ โอเคโอเคก็เป็นบรรยากาศนะครับที่ทุกคนมาได้แต่ว่ามันมีเพียงแค่
ไม่ต้องให้ก็ได้เดี๋ยวหนูทำเอง
20วันละ20คนเท่านั้นเองเนาะที่ อาหารเนี่ยก็ราคา50 บาทนะทุกคนนะก็หูปริมาณอย่างเยอะ เพราะนั้นเนี่ยสนใจก็มากันได้นะครับสถาบันวิทยาศาสตร์ทางทะเลนะครับม.บุรพาโอ้โหสนุกสนุก อ้าว ให้พี่เสือไปให้อาหารปลาให้เรียบร้อยก่อนนะทุกคน สนุกมากนั่นไง ปึ๊บ
เลือกชมมันจง
ปลาบางทีเขาก็ บางทีเขามองไม่ค่อยเห็นเนาะต้องให้น้ำมันตกลงไปในน้ำนิดนึงก่อนเนี่ยปลามีแต่ตัวใหญ่ๆมากเลยนะทุกคนดูดิ จ๋ำงำโอ้โหพี่เสือถ้าพี่เสือลงไปนี่จะเป็นยังไง
ตุย
ฮะตุยเลยเหรอ <laughs> จ๋ำนี่โอ้โหปลาที่โฉบเข้ามานี่ตัวไม่ใช่เล็กนะ
อุ้ยจุ่มซอสเลือดลงไป
ฮะพี่เสือต้องจุ่มซอสอีกเหรอ ฮะซอสเทริยากิเหรอลูก
ให้ถัง
โอเคเอานี่งำเข้าไปโอ้โห
ไม่แม่ไม่ต้องในถังก็ได้
อ้าวไหนไหนเหลือกี่ถัง เหลือสองถัง <laughs> ปลาตัวเบลอ โอเค นี่นะครับทุกคนบริเวณพื้นที่เขาก็ใหญ่นะครับ ค่อนข้างดีเลยแล้วก็มีโซนที่ให้เราเนี่ยมีการให้อาหารได้นะโซนหนึ่งนะโซนหนึ่งนี่ด้านนี้นะครับ เป็นไงเป็นไงสนุกไหม สนุกไหมโอ้โหให้อาหารปลามาหลายที่มาให้ที่นี่เป็นไงบ้าง อันนี้ให้อาหารปลายักษ์นะเนี่ยโอ้โห อย่าเอาตัวเองลงไปนะ <laughs> อย่าเอาตัวเองลงไปเป็นอาหารนะพี่เสือ
นี่
ทุกคนดูปลาดิตัวไม่ใช่เล็กๆนะเนี่ยแล้วอันนี้เราเห็นด้วยตาเปล่านะไม่ได้ผ่านจอนะ มันก็เลยดูตัวยักษ์มากเลยอ่ะ คือถ้าไม่ใหญ่จริงนี่เรามองไม่เห็นเนาะ อ๋อ บรรยากาศดีมากเลยทุกคนนี่ ปลาเขาก็โฉบกินนะแล้วก็มีเยอะนะฮะมีอาหารที่เขาต้องให้เนี่ยเยอะมากเลยครับ
ไว
พี่เสือต้องให้แบบเยอะๆครับลูก ลองดูสิให้แบบเยอะๆนั่นแหละ เขาจะมาพร้อมกันเลย ตั้มๆเลยอ่ะ นี่เป็นไง ว้าว โอ้เริ่มโปรแล้วนะเริ่มให้อาหารแบบ professional แล้ว ว้า ไปกันครับไปกันต่อครับ นี่คือปลาที่พี่เสือให้อาหารเมื่อสักครู่นี้เลยนะ พร้อมไหมพี่เสือพร้อมดูนักประดาน้ำให้อาหารปลาอีกทีหรือเปล่า ว้าใหญ่มากอ่ะโอ้
เฮ้ย
โหมาใกล้เรามากเลย
นู่นดิ
<laughs> ระหว่างนี้พี่เสือเพลินนะฮะมีปลาให้ดูเต็มเลยเพลินไหมเพลินไหม
แล้วเมื่อไหร่พี่นักจะบานาน้ำจะลงมาสักทีอ่ะ
ก็รอแป๊บหนึ่งดิครับใจเย็นๆ <laughs> รอแล้วครับรอ พี่เสือเขามาแล้วลูก ใครเขามาใครมาแล้ว
นักประดาน้ำ
<laughs> นี่ไงนักประดาน้ำมาแล้ว โอ้ เอาอาหารมาให้กับเราปลาเต็มไปหมดเลยคุณกระเบนคุณจะมาอยู่แถวนี้ทำไมเนี่ย เป็นยังไงพี่เสือโอ้ใกล้ชิดมากอ่ะคน โอ้โห นี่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  โอ้โห
ปลากระเบนมีหูด้วย
เต็มเลยอ่ะเขาเนี้ย โอ้เขาเอายัดปากปลากระเบนเลยลูก นั่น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  ดูวิธีการให้เขานะเขาจะใส่ปากให้ปลาเลยเอ้าปลาไหลนี่ฉลาดมากครับทุกคน เอากอดเลยกอดเลยปลากอดเลย <laughs> โอ
เฮ้ยตัว้นี้ไง
พี่เสือเป็นไง เป็นไงปลาอะไรมาขออาหารกินบ้าง
เฮ้ยหูปลากระเบน
เฮ้ยปลากระเบนนี่อยู่ด้านนี้แต่ด้านนู้นล่ะนี่พี่เสือดูพี่เขาให้ดิปลาไหลยัดเข้าไปในกระป๋องเลยพี่เสือเห็นไหม โอ้ นี่ ปลาไหลยัดกระป๋องอ่ะลูก เห็นเปล่า <laughs> ว้ายตัวนี้จะกินพี่เสือแล้วเนี่ย <laughs> อาหารของข้า โอ้โหเป็นไง ระทึกใจดีไหม พี่เสือแล้วปลาไหลเขาไม่หายไปไหนเลยนะลูก ดูดิ ว้ายโอ้โหทุกคนเขาว่ายไปว่ายมาเต็มเลยนะเนี่ย นี่ไงอิ่มแล้ว ปลาไหลบอกข้าอิ่มแล้วข้าไปก่อนนะทุกคน โอ้โหทุกคนดูดิ นี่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 โอ้โหปลาเขาก็มาลุมเลยนะ เต็มไปหมดเต็มไปหมด
คือปลาตัวใหญ่ตัวนั้นอีกแล้ว
เป็นไงบ้างโอ้โห พี่เสือรอดไหม
อุ้ยมีสองตัว
เฮ้ย เฮ้ย ปลากระเบนมาอยู่ตรงนี้ใกล้ๆเราเลยเนี่ยพี่เสือ อยู่ตรงเนี้ย ไปแล้ว พี่นักประดาน้ำไปแล้ว เอาเลื่อนมานั่งใกล้ๆกับอะไรเนี่ย เฮ้ยปลาไหลเขาคุยกับปลาอะไรอะลูก เฮ้ย ปลาไหลไหลมาหาพี่เสือแล้วอะ โห สุดยอดเลยทุกคน ก็ถือว่า เป็นอควาเรียมที่สนุกนะใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม เป็นยังไงบ้างพี่เสือวันนี้ได้เจออะไรบ้าง เจออะไรบ้าง โอ้โหเจอตั้งหลายอย่างใช่ไหมได้ไปให้อาหารปลาบนบ่อด้วยใช่ไหมครับแล้วก็ได้ดูให้อาหารปลาโดยนักประดาน้ำด้วยใช่ไหมครับโอเคแล้วก็ได้ดูปลาไหลแห่งหลายอย่างเลยนะทุกคนโอเคงั้นวันนี้คงไว้เท่านี้นะครับทุกคนครับ ก่อนจากไปอย่าลืมอะไรนะครับพี่เสือ
กดไลค์กด subscribe กดติดตามให้ได้เลยก็แบบนะคะ
โอเคถ้างั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์คลิปนี้ให้พี่เสือเข้าป่าด้วยนะครับทุกคนงั้นวันนี้เอาไว้เท่านี้นะเจอกันอีกทีคราวหน้า นะครับว่าพี่เสือจะพาไปที่ไหนนะครับทุกคนไปพี่เสือบ๊ายบายครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ